ดื่มแล้ว ดื่มแล้ว ดื่มเลย เย้ สุขสันต์วันเกิดค่ะ
ห้องซักเพลงกะเว้ย ห้องซักเพลงกะ
ยายก็รู้ หัวนินทาน่าดูว่าเราเจ้าชู้โทเราไม่เคยมี กันนะที่แรกก็ดีเธอบอกไม่มีระยะติดพี่น้อง
อ่าวันนี้นะคะ มาวันเกิดมอนนะคะ อ่าอายุแปดสิบสี่ <laughs> โอ้มี หมูก้งนี่กินน้ำลำไย น้ำลำไยมีฟอง <laughs> โอ้โหอันนี้แม่ครัวใหญ่อันนี้เมนู ต้มจืด อ่าต้มจืดนะคะ อ่าแม่ครัวใหญ่ของเรานะคะ
ไม่ค่ะ เพิ่งมาค่ะ
อ๋อเพิ่งมา <laughs> มาถึงก็หั่นหมูเลย <laughs> อะไรอ่ะ โอ้ อ่าไมโครโฟนเอาทีมงานเครื่องเสียงลงมาแล้ว นักร้องนำของเราก็ลงมาแล้วเอา อ่า เอาเต้นด้วยกันเต้นด้วยกัน
ยกมือ ชีวิตคนก็เหมือนเพลงมีคลื่นเพลงรักโศกเมื่อเกิดมาแล้วในโลกมันมีทั้งโชคทั้งร้ายบ้างก็รวยบ้างก็จนนะทนอยู่
ลูกหลานนะคะมาแสดงความยินดีวันเกิดหม่อนอายุแปดสิบสี่ขวบแล้วนะคะ อ่า โอ้ เอออีแหละ อ่ะ
อ้าว
อ่ะ happy birthday happy birthday พี่จำได้เหรอ Happy birthday to you โอเคโอเค โอ้เจ้าเอาเพลงพี่การร้องเพลงด้วยร้องเพลงด้วย Happy birthday Happy birthday to เย้ โอ้ มีกุ้งเลย ฮะ ห้ามเปิดตรงอาหาร
อะไรอันนี้อะไร ไม่บอกของขวัญ
ของขวัญไม่บอก
โอ้ผลไม้จ้า
ผลไม้อ่า
ผลไม้จ้า
เดี๋ยวก่อนเคตรงนี้ก็ได้นี่
เอาวางบนโต๊ะแกหนึ่งก่อน
เออวางบนโต๊ะเนี่ย
เออไม่หลานรับนี่
โอ้
นี่ไม่หลานรับ
นั่งข้างไม่ร้าน
พี่กันก็อุ๊บไว้ก่อน
เออ พี่กันอย่าเพิ่งบอก
ไม่บอกตอนนี้ไม่บอก ตอนนี้ไม่บอก ของดีอยู่ในนู้น
อ่ะพร้อมแล้วเด็กๆหนึ่งสองสาม
เลยมาให้มันเลยเออ
เย้
เอากำเอากำ
พร้อมกันค่ะ
เอากำเอากำ
อ้าวอ่ะแกะของขวัญแกะของขวัญอ่ะแกะของขวัญ
แกะของขวัญ
ให้หมอนแกะให้หมอนแกะพี่กันค่อยๆนะค่อยๆนะ
ของขวัญ
เปิด เปิด มันต้องเด้งออกมา เด้งออกมา เออ โอ้ยเยอะเลย อะไรเด้งออกมา โอ้ โอ้ยเยอะ นึกว่าอะไรมันพุ่งออกมาพุ่งออกมา พุ่งออกมาพุ่งออกมา โอ้โห อายุโนสุขังพลังวันนี้เป็นวันเกิดของย่าของยายของหมอนเนอขออายุมั่นขวัญยืนทุกคนทุกคนวันนี้วันเกิดคือว่าวันนี้วันที่ยี่สิบสามเมษายนปีมะโรงตรงเป๊ะขอลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขทุกคน ขอร่มโพร่มไทร
สนุกจัง
ร้ายขอ นาน
สนุกจังเลย
เออขอท่านมีความสุข สุขใจสุขกายสุขใจ ร่างกายแข็งแรงอยู่เหมือนเดิม
เอ้ยอะไรมันพุ่งออกมาว่ะ มันก็ตกใจว่าอะไรมันพุ่งออกมา ว้า ว่าอะไรมันพุ่งพุ่งออกมาว่ะ ถ้าเป็นถ้าเป็นตุ๊กแก เออทำยังไงดีวะทำยังไงทำไมถึง ออกมาปุ๊บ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 อย่างนี้อ่ะ ฮะ โอ้เอาของขวัญมาให้หลานเรานี่ไม่ได้จัดแล้ว เล่นกล่องระเบิดไหม โอ้ยโอ้อะไร ขอบุญขอรักษาผู้ขอให้ ทุกคนเออ มีเงินได้เงินมีทองได้ทองขอคุณหาจะดีคนละจะดีมั่งมีสีสุขทุกทุกคนเลย
เฮ้
บาท
เอาไปด้วยกันลูกเอาไปด้วยกัน มาแย่งให้น้องเล่นก่อนให้น้องเล่นก่อนก็เดี๋ยวค่อยแบ่งกันก็ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยเก็บ เอาเล่นกันเอาเล่นกันตรงนั้นเอาเล่นกันข้างบน
เกมค่ะเล่นเกมก่อนเล่นเกมก่อน
อ่า เออ เอาไปเล่นข้างบนเลย
หนูเอากระเป๋านะ
อ่าอันนี้อิ่มกันแล้ว
ถ่าย
เอ๊ะแน่แน่
วันไหนเราไปไปงอนเกี่ยว
อ่าว่าได้
ขอรักใครเอากันนะ
มันนี่จะอัดแล้วอัดตัง ไปเดี๋ยว เออ ไปนี่มิติว่าอย่าง
รถอยู่เนี่ยหวาน
แม่ได้บวชลูกยา แก้วตาแม่ โอ้ โอ้โอ้ แม่ได้บวชลูกยาแก้วตาแม่